สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะ วันนี้นะคะจ๋าก็มีชุดตัวเลขนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆไว้ลุ้นนะคะ กับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะอ่ะมาดูกันนะคะ วันนี้นะคะจ๋ามีเลขนะคะ สรุปล่างนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจในการหาข้อมูลนะคะ ให้จ๋าด้วยนะคะะมาเริ่มกันเลยนะคะ เลขสรุปล่างนะคะ วันนี้มีชุดไหนบ้างนะคะ เอามาดูกันนะคะ สำหรับนะคะเลขสรุปล่างชุดแรกนะคะ ศูนย์สองนะคะ ศูนย์หกนะคะ และอีกหนึ่งชุดนะคะสองหกนะคะอ่ะบอกเลยนะคะว่าชุดนี้นะคะ เน้นๆเลยนะคะ อ่ะทั้งหมดนะคะสามชุดนะคะ เน้นๆนะคะตรงๆนะคะ งวดวันที่หนึ่งนะคะเดือนสี่ปีหกสามนะคะ อันนี้เราจะมารอดูผลกันนะคะในงวดนี้นะคะงวดวันที่หนึ่งนะคะแต่นะคะ ฉลากกินแบ่งได้เลื่อนออกไปนะคะแต่ตัวเลขก็ยังให้มาเหมือนเดิมอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะในวันที่สองนะคะแต่ยังเป็นชุดของงวดวันที่หนึ่งอยู่นะคะเดี๋ยวเรามาดูชุดต่อมานะคะ สำหรับนะคะสำหรับเลขชุดนี้นะคะ ปฏิหาริย์นะคะ อาจมีจริงนะคะรอรุ้นนะคะ มาดูกันนะคะปฏิหาริย์อาจมีจริงนะคะรอลุ้นจะมีชุดไหนบ้างนะคะ เป็นนะคะหวยนะคะชุดของรัฐบาลไทยนะคะ อ่ะหวยรัฐบาลไทยนะคะให้มานะคะ ชุดที่ให้มาก็จะมีนะคะ หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะ เก้าเจ็ดหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะ เก้าเจ็ดสอง ให้มาสามชุดนะคะหวยรัฐบาลไทยนะคะส่วนชุดกันนะคะ สำหรับชุดกันนะคะ หนึ่งหนึ่งสี่นะคะอันนี้เป็นเลขกันนะคะ อันนี้จะเป็นนะคะงวดวันที่ หนึ่งนะคะเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะอันนี้จะเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะของนักเสี่ยงโชคทั้งหมดเลยนะคะเพื่อนๆก็ลองนะคะเอาไว้ไปลุ้นกันนะคะเป็นหวยรัฐบาลนะคะถ้าหากปฏิหาริย์มีจริงนะคะเราก็น่าจะ มีโชคร่วมกันนั่นเองนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะมาดูตัวเลขต่อมากันนะคะ อ่ะสำหรับนะคะชุดนี้นะคะ สาวท่านนี้นะคะได้ฝากบอกเอาไว้นะคะว่า ฝันนะคะว่า เมื่อคืนนะคะ ฝันนะคะว่าเก็บลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ ได้สองคู่นะคะ อันนี้นะคะก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ อ่าไม่รู้จะออกไหมนะคะแต่ถ้ารู้ก็ขายบ้านนะคะขายรถทุ่มซื้อนะคะอ่าอันนี้นะคะก็เป็น อ่าตัวเลขนะคะเป็นเลขฝันเนาะสาวฝันนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าสาวท่านนี้นะคะฝันว่าเก็บลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งได้สองคู่นะคะ มาดูเลขนะคะตัวเลขนะคะ ตัวเลขในลอตเตอรี่นะคะ ก็จะมีนะคะเป็นเลขชุดหกตัวเลยนะคะ หกหนึ่งหกนะคะ ห้าสี่สองอันนี้เป็นเลขของลอตเตอรี่เลยนะคะเลขในลอตเตอรี่เลยนะคะหกหนึ่งหกนะคะห้าสี่สองนะคะเพื่อนๆก็ ลุ้นลองลุ้นโชคกันดูนะคะหกหนึ่งหกห้าสี่สองเนาะอันนี้นะคะเป็นเลขฝันนะคะ อ่าสำหรับนะคะเลขชุดนี้นะคะได้บอกเอาไว้เลยนะคะว่า อ่าเลื่อนไม่กลัวนะคะ มาดูกันนะคะว่าเลื่อนไม่กลัวนะคะงวดนี้ให้ชุดไหนมานะคะเป็นนะคะเลขเด็ดนะคะ เลขเด็ดงวดวันที่สองนะคะพฤษภาคมนะคะ หกสาม อ่ามาดูกันนะคะซึ่งนะคะเลื่อนไม่กลัวเลขเด็ดนะคะงวดวันที่สองนะคะพฤษภาคมนะคะบอกเอาไว้นะคะว่า ยี่สิบห้านะคะมีนาคมนะคะ อ่าประกาศเลื่อนออกรางวัลนะคะ ครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะคะ อ่ามันอ่าจะเป็นนะคะประวัติศาสตร์ไทยเลยนะคะว่าเอ่อเลื่อนนะคะ เลื่อนอย่างยาวนานเลยนะคะ ซึ่งนะคะ วันออกรางวัลนะคะ นั่นก็คือวันที่สองนะคะพฤษภาคม หกสามนะคะมาดูกันนะคะว่าอ่า เลื่อนออกนะคะแล้วตัวเลขเป็นชุดไหนนะคะ ซึ่งนะคะตัวเลขที่ เอามาลุ้นนะคะในงวดวันที่สองพฤษภานั่นก็คือ สองห้า ห้าสองนะคะเลขนี้นะคะจะเป็นวันประกาศนะคะ วันประกาศเลื่อนนะคะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะคะที่เลื่อนแบบ ไกลเลยนะคะเนิ่นนานเลยนะคะอีกตัวเลขนะคะนั่นก็คือ ศูนย์สองสองศูนย์นะคะอันนี้นะคะจะเป็นวัน วันที่เลื่อนนะคะวัน วันออกนะคะออกรางวัลนะคะ วันออกรางวัลที่เลื่อนนะคะ เพื่อนๆลองอนำไปลุ้นโชคกันดูนะคะเพราะบางครั้งนะคะเลขประวัติศาสตร์น่าจะ มี เกือบนะคะหลายเปอร์เซ็นต์เลยนะคะที่เรา น่าเอาไปลุ้นนะคะ อะไรที่เป็นครั้งแรกนะคะและครั้งเดียวในโลกในประวัติศาสตร์นะคะ น่าจะ ให้โชคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะตัวเลขชุดต่อมากันนะคะ สำหรับนะคะเลขชุดนี้นะคะ สำหรับนะคะเพื่อนๆที่ เป็นแฟนคลับอยู่นะคะเป็นเลขนะคะ เลขเด็ดพารวยนะคะ บนนะคะให้เป็นชุดตรงเลยนะคะตรงกับโต๊ดนะคะ เพื่อนๆนะคะก็ลองเอาไปลุ้นโชคกันดูนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเลขเด็ดพารวยให้มานะคะสามตัว สองแปดเจ็ดและเจ็ดสองนะคะอันนี้จะเป็นเลขชุดบนนะคะ บนให้ตรงกับโต๊ดนะคะล่างนะคะ ล่างให้ตรงๆนะคะ ชุดเดียวนะคะเก้าหนึ่งนะคะอ่าอันนี้นะคะจะเป็นงวดวันที่หนึ่งนะคะเดือนสี่ปีหกสามนั่นเองนะคะอันนี้นะคะอ่าเป็นเลขเด็ดพารวยนะคะเพื่อนๆก็อ่า นำไปลุ้นโชคกันดูนะคะ สำหรับนะคะวันนี้จ๋าก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะ